ข้อที่เจ็ดนะครับในคณิตสองนะปีหกแปด อันนี้เป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับแต่ใช้ความรู้มอต้นก็ทำได้มาดูกันนะเขาบอกว่าให้ f(x) เท่ากับลบ x กำลังสองบวก ห้า x ลบหกแล้วก็ถ้าพิกัด เอ ศูนย์ กับ บี ศูนย์ เนี่ยเป็นจุดตัดแกน x ของกราฟ f โดยที่ a น้อยกว่า b และ แล้ว b ลบ a มีค่าเท่าไหร่อ่าโอเค แสดงว่าอะไรเอ่ยแสดงว่าน้องๆต้องไปหาจุดตัดแกน x นะครับว่ามันตัดแกน x ตรงไหนบ้างนะครับอ่ะ ตรงนี้มันจะมีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือน้องๆจะได้ x มีคำตอบเป็น a แล้ว x มีคำตอบเป็น b ได้อย่างไรนะครับก็คือเป็นคู่อันดับที่ คู่กับ y เป็นศูนย์ทั้งคู่เลยเห็นไหม เนี่ย y ต้องเป็นศูนย์มันถึงจะได้ a ได้ b นะครับแล้ว y คือใคร y ก็คือ f(x ตัวนี้นั่นเองดังนั้นถ้าอยากจะแก้สมการนี้ก็คือ อการหาจุดตัดแกน x นะฮะอันนี้น้องๆต้องจำไว้เลยนะว่า ถ้าอยากจะหาจุดตัดแกน x ให้แทนค่า y เป็นศูนย์ จำไว้นะถ้าอยากจะหาจุดตัดแกน y ให้แทนค่า x เป็นศูนย์ โอเคนะครับ ตัวนี้แทน y เป็นศูนย์หมายความว่าไงหมายความว่า f(x นั่นเองนะให้ f(x เป็นศูนย์น้องๆก็ใส่ลงไปนะครับมันก็จะได้อะไรครับจากโจทย์ ได้ศูนย์เท่ากับนะลบ x กำลังสองบวก ห้า x ลบหก นะครับน้องๆก็แก้สมการนี้โดยการแยกตัวประกอบนะแยกตัวประกอบทำยังไงเอ่ยเราก็จัดรูปก่อนโดยนำจำนวนที่เรียกว่าลบหนึ่งเนี่ยเนาะ คูณ ตลอด นะฮะอะสมการเอ้ยสมการโทษที คูณตลอดสมการนะลบคูณศูนย์นะได้ศูนย์ ลบคูณตัวนี้มันก็จะกลายเป็นบวก ลบคูณพจน์กลางมันก็จะกลายเป็นลบ ลบคูณลบหกมันก็จะกลายเป็นบวกเห็นไหม นะครับพอเราได้ สมการแล้วเราก็ทำการแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บอ่ะครูก๊อบมาเขียนทางด้านซ้ายแล้วก็ให้ศูนย์อยู่ขวา นะครับเลขอะไรเอ่ยคูณกันด้วยหกคูณกันได้หกบวกกันได้ห้าบวกกันนะ คูณกันได้หกรวมกันได้ห้าคืออะไรนั่นเอง มันก็คือสองคูณสามใช่ไหม อ่า แล้วบวกหกครูก๊อบก็ใส่เครื่องหมายต้องเหมือนกันใช่ไหมพอลบลบจะได้เป็นบวกนะครับ ดังนั้น x ลบสองคูณ x ลบสามเท่ากับศูนย์นะแต่ละวงเล็บคูณกันแล้วได้ศูนย์แปลว่า x ลบสองอาจจะเป็นศูนย์เข้าใจไหม หรือ หรือ อีกวงเล็บหนึ่งอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้เป็นก็คือเท่ากับใช่ไหม เพราะฉะนั้นน้องๆจะได้ x เท่ากับสอง หนึ่งคำตอบ แล้วจะได้ x เท่ากับสาม หนึ่งคำตอบนะครับ ก็แปลว่าอะไร <coughs> ถ้า x เท่ากับสอง มันเป็นเลขน้อย แสดงว่ามันคือ a ใช่ไหมครับว่าเขาบอกว่าอย่างนี้ a ต้องน้อยกว่า b ใครเป็นเลขน้อยคนนั้นเป็น a ดังนั้น a เท่ากับสองนะฮะ ระวังตรงนี้ด้วยนะ อย่ากำหนดผิด ส่วนเลขที่เยอะก็คือ b เท่ากับสามนะครับ จากนั้นเขาถามว่า b ลบ a มีค่าเท่าไหร่ อ่ะ น้องก็ตั้ง b ลบ a ก็สามลบสองเท่ากับหนึ่งเรียบร้อยนะครับ เป็นคำตอบ ตอบช้อยที่หนึ่งนะ ตอบช้อยที่หนึ่งทันไหมครับ โอเคเนาะ นี่ก็จะเป็นการแก้สมการโดยหาจุดตัดแกน x ก็คือแทน y เป็นศูนย์ ใครที่วาดกราฟไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ก็ก็ใช้วิธีการแทนตรงนี้ แต่แต่มันจะต้องมีความรู้บางอย่างเข้าไปจับกับโจทย์แต่ละข้อ เข้าใจไหมฮะ คือบางทีนะครูก๊อฟอะบอกไปอะเออทำวิธีนี้วิธีนี้ต้องบอกไม่ถนัดความรู้พื้นฐานไม่พอ ก็เลยบอกอ่ะงั้นทำวิธีนี้บอกอันนี้ก็ไม่ถนัดอีกก็ทำไม่ได้ ประเด็นก็คือน้องๆต้องมีพื้นฐานสักอย่างหนึ่งเพื่อเข้าไปจับข้อสอบ เข้าใจไหมฮะ เพราะว่าเราอยากได้คะแนนแปลว่าเราต้องมีความรู้เขาเขาทดสอบความรู้อะเราก็ต้องมีความรู้ ดังนั้นการเตรียมตัวไปสอบคือทำโจทย์อะไรสักอย่างหนึ่งคือต้องทำนะทำสักนิดหนึ่งก็ยังดี ทีนี้ข้อนี้ถ้าคิดแค่นี้มันก็เสร็จแล้ว แต่ครูก็มีอีกวิธีคิดหนึ่งสำหรับคนที่เก่งกราฟและอยากจะมีมุมมองอื่นๆมาดูกันนะนะฮะข้อนี้จริงๆแล้วมันเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำจุดตัดแกน x มันคือสองจุดคือ a กับ b นะฮะอ่ะน้องๆมาดูตรงนี้นะเอ่อถ้าสมมุติว่าเอ่ออันนี้เป็นเป็นจะเรียกว่าอะไรดีเสริมเนื้อหานะครับวิธีที่สองนะวิธีที่สองก็คือถ้าเราดูกราฟพาราโบลาเป็นนะครับกราฟของฟังก์ชันกำลังสองหรือสมการกำลังสองเอ๊ะไม่ใช่สมการสิฟังก์ชันกำลังสองลองฟังดูนิดหนึ่งนะฮะเป็นความรู้เสริมนะใครขี้เกียจฟังก็ปิดคลิปได้เลยเพราะว่าเฉลยจบแล้วเมื่อกี้ฟังก์ชันกำลังสองนะฮะมันจะมีหน้าตาอยู่ที่ว่า f(x) เนี่ยมันจะเท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c คือมันจะมีหน้าตามาตรฐานตามนี้ ถ้าบอกว่าเป็นฟังก์ชันกำลังสองมันก็จะมี x กำลังสองอยู่ตัวหนึ่ง สังเกตนะโจทย์จะเหมือนแบบนี้เลย เพราะว่าโจทย์เขาให้มาเป็นอะไร f(x) เท่ากับลบ x กำลังสองนะครับ แล้วก็อะไรนะลบ ห้า x บวกหกใช่ปะบวก ห้า x ลบหกอะไรเนี่ย <laughs> บวก ห้า x ลบหกอ่ะ บวก ห้า เอ็กซ์ ลบหกคือเขาให้มาหน้าตามาตรฐานเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะเปรียบเทียบกับฟังก์ชันมาตรฐานเนี่ยน้องๆจะพบว่าตำแหน่งของ a เนี่ยคือเลขอะไร ลบหนึ่งตำแหน่งของ b เนี่ยคือเลขอะไร คือเลขห้าตำแหน่งของ c เนี่ยคือเลขลบหกนะอันนี้เป็นความรู้ตามตำรานิดหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราเปรียบเทียบกันแล้วเราได้แบบนี้ให้จำไว้ว่า กรณีที่เลขข้างหน้า x กำลังสอง กรณีที่เลขตัวนี้ติดลบ กราฟจะคว่ำนะฮะฟังก์ชันกำลังสองมันคือพาราโบลานั่นแหละไม่หงายก็คว่ำ ถ้า a เป็นลบหนึ่งเนี่ยกราฟจะคว่ำพอครูก๊อบเห็นโจทย์ข้อนี้ครั้งแรกสิ่งที่ครูก๊อบทำคือวาดกราฟคว่ำนะฮะและหลังจากนั้นครูก๊อบก็วาดแกน x เพราะอะไรฮะเพราะว่าโจทย์บอกว่ากราฟมันตัดแกน x สองจุดตัดตรงนี้กับตัดตรงนี้ ตรงนี้ตัดที่ a รู้ได้ไงฮะเพราะว่า a มันน้อยกว่า b ใช่ไหมโจทย์บอกตรงนั้น a ตรงนี้ b เห็นไหมฮะ ครูก๊อบแค่รู้แค่นี้ว่าตรงนั้น a ตรงนี้ b แล้วตรงกลางอะฮะตรงกลางอะมันจะเป็นจุดสมมาตร มันเป็นจุดเฉลี่ยกึ่งกลางของ a กับ b แปลว่าตรงนี้คือ a บวก b ส่วนสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดยอดของกราฟเนี้ยมันจะอยู่ตรงไหนฮะ มันจะอยู่ที่ค่า h เนี่ยคือ a บวก b ส่วนสอง ส่วนค่า k หรือว่าพิกัด y เนี่ยเราจะไม่รู้นะฮะพอเราเห็นแบบนี้ปั๊บมันมีสูตรเสริม ต้องจำอีกแล้วนะ การหาจุดยอด การหาจุดยอดของฟังก์ชันกำลังสอง ให้เริ่มจากการหาตัว h ก่อนจุดยอดมันจะเป็น เอช เค ตัว h เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ มาจากไหนฮะมาจากมอต้นจำไปได้เลย นะฮะ ตัว h เนี่ยมันจะเท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ ซึ่ง b คือห้านะครับ a คือลบหนึ่งฉะนั้นมันจะเป็นห้าส่วนสอง ความหมายคืออะไรคือตำแหน่งของ a บวก b ส่วนสองมันคือห้าส่วนสองนั่นเองเนี่ยตำแหน่งเนี้ย ค่าของ h มันคือ มันคือห้าส่วนสอง โอเคไหม ฟังทันปะอันนี้เป็นขั้นที่แบบว่าถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมให้ดูตรงนี้ดีๆ สังเกตนะฮะ ถ้าเราตัดสมการเนี้ยน้องๆจะได้ทันทีเลยว่า a บวก b ต้องเท่ากับอะไร a บวก b ต้องเท่ากับห้า นะฮะสีแดงคือความรู้ตามตำรา <laughs> สีฟ้าเขียวนี่คือความรู้นอกกรอบนะฮะ ถ้า a บวก b เท่ากับห้าเนี่ย ครูก๊อบคิดง่ายๆว่า นะ โจทย์มันมาเป็นจำนวนเต็มครูก๊อบก็เลยมองแยกเป็นสองกรณี นะจากตรงนี้เนี่ยนะกรณีที่หนึ่งก็คือ a กับ b เนี่ยเป็นอะไรเอ่ยเป็นหนึ่งกับสี่ นะฮะ กรณีที่สองคือ a กับ b เนี่ยเป็นสองกับสาม เห็นไหม หนึ่งกับสี่หรือไม่ก็สองกับสามมันจะเป็นสองแบบนี้คร่าวๆนะไม่ได้มองเป็นเศษส่วนมองเป็นจำนวนเต็มนะครับเพราะว่ามันมาแบบนี้ นะฮะ เราก็ลองมาคิดดูว่าเมื่อไหร่ a จะเป็นหนึ่ง สี่เมื่อไหร่ a จะเป็นสอง สามมันจะใช้ได้จริงเมื่อไหร่ นะครับ ถ้า a เป็นหนึ่ง แล้วครูก๊อบเอาหนึ่งเนี่ยไปแทนในสมการเนี้ย มันต้องได้ศูนย์ใช่ไหมถ้าถูก เพราะโจทย์บอกว่าอะไร พิกัดคือ a ศูนย์กับ b ศูนย์ใช่ไหม เนี่ย ถ้าครูก๊อบแทนลงไปมันต้องได้ค่า y เป็นศูนย์ครูก๊อบก็ลองแทนดูเลย นะลองแทนดูเลยว่า f หนึ่งเท่ากับลบหนึ่งกำลังสองบวกห้าคูณหนึ่งลบหก ปรากฏว่ามันไม่ใช่ศูนย์ ถ้าหนึ่งแทนลงไปไม่ใช่ศูนย์ สี่ก็ใช้ไม่ได้คู่นี้ก็ใช้ไม่ได้ เอาใหม่ มาลองเลขสองดูบ้าง ถ้า a เป็นสองก็คือลบสองกำลังสองบวกห้าคูณสองลบหก นะฮะ ซึ่งมันได้ศูนย์พอดีปรากฏว่าคู่นี้ใช้ได้ ถ้าคู่นี้ใช้ได้ครูก๊อบก็สรุปว่า a เป็นสอง b เป็นสาม เพราะฉะนั้นผลต่าง b ลบ a คือหนึ่ง มันเป็นการคิดแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้มีการพิสูจน์เป๊ะๆทุกขั้นตอนแต่มันเป็นการเดาทางในกรณีที่น้องๆคิดตามตำราแล้วมันไม่ใช่มันไม่โดน น้องๆอยากจะลองคิดนอกกรอบเนี่ยก็ลองแบบนี้ อันนี้ครูก๊อบก็เลยให้ดูวิธีคิดอีกแบบหนึ่งว่าอ๋อ บางทีนะครูก๊อบก็มองเล่นๆแบบนี้ นะฮะ แต่ถามว่าเอาไปจริงจังอะไรเลยได้ไหม ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวจะมีผู้รู้มาทักท้วงครูก๊อบอีกว่าแต่ A มันอย่างนั้นแต่ B มันอย่างนี้ เอาไปคิดแล้วใช้เองได้เลยนะครับประยุกต์แก้ไขปรับปรุงได้เลยแต่มันเป็นการมองว่า หนึ่ง พาราโบลาคว่ำ จุดตรงกลางเนี่ยมันคือค่าเฉลี่ยของ A กับ B นะฮะสอง เมื่อน้องๆได้ A บวก B เท่ากับห้าหรือ A บวก B เท่ากับสามหรือ A บวก B เท่ากับสี่เลขน้อยๆ เราลองใช้วิธีลัดก็คือปรับตัวเลขตามที่เราเข้าใจเช่นมันเป็นหนึ่งกับสองเป็นสองกับหนึ่งเป็นสามกับหนึ่ง สามกับสองลองดูวิธีเหล่านี้นะครับมันอาจจะช่วยให้น้องๆเนี่ยได้คำตอบ แต่มันก็เป็นกระบวนการคิดหนึ่งที่ อยู่ในหลักเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์ได้นะไม่ไม่ได้แบบว่าออกไปไกลๆนะฮะ โอเคไหม นะครับ ถ้าใครไม่สบายใจกับวิธีที่สองใช้วิธีที่หนึ่งครับชัวร์ที่สุดโอเคนะฮะวิธีที่หนึ่งคืออะไรหาจุดตัดแกน x นะครับก็แทน y เป็นศูนย์แยกตัวประกอบได้คำตอบเอามาลบกันจบ นะฮะคณิตสองนี่มันจะเป็นคณิตพื้นฐาน น้องๆส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่สอบคณิตสองจะไม่ค่อยชอบคณิต นะแต่ก็กัดฟันทำสักนิดนึงนะครับมันช่วยให้เรามีมุมมองในในแง่คิดอ่ามีแง่คิด ในลักษณะที่แบบ ไม่ฝืนกฎอะนะฮะถ้าฝืนกฎมันจะผิด อ่าฝึกคิดอะไรในกฎบ้างนอกกฎบ้างนะคละคละกันโอเคนะใครมีคำถามหรือว่าอยากออกความเห็นอะไรยังไงในเชิงสร้างสรรค์ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ นะครับ สำหรับข้อนี้คงจบแล้วนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สวัสดีครับ